1
ต่อมานะคะเราก็จะมาในเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ จงหาผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ หรือ sample space จากการโยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้ง แล้วก็จะแบ่งเป็นครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะคะ ครั้งที่ 1 นะคะเราอาจจะโยนได้ทั้งหัวและก็ก้อยนะคะ แล้วก็จะเขียนเป็น h นะคะ แทนหัว t ก็แทนก้อยนะคะ โดยสมมุตินะคะว่าครั้งแรกเนี่ยเราได้หัว ครั้งที่2เนี่ยเราก็อาจจะได้ทั้งเป็นทั้งหัวหรือว่าก้อยนะคะ ก็เขียนไปหัว แล้วก็ก้อย ก้อยก็เหมือนกันเลยค่ะเราอาจจะได้ทั้งหัวแล้วก็ก้อยเหมือนกัน ก็จะเป็นหัวก้อย ครั้งที่3ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นหัวก้อยเหมือนกัน หัว ก้อย หัว ค่ะแล้วจากนั้นนะคะแล้วก็จะมาเขียน sample space ได้ว่า เป็นหัวหัวหัวนะคะ หัวหัวหัว แล้วก็จะเป็น หัวหัวก้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวก้อยหัวค่ะ แล้วก็จะเป็นหัวก้อยก้อยค่ะ แล้วเราก็จะได้ ก้อยหัวหัว แล้วก็จะเป็นก้อยหัวก้อย แล้วก็จะเป็นก้อยก้อยหัว แล้วก็จะเป็นก้อยก้อยก้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปีกาเลยวะ